ครับ วันนี้ก็ จะทำการ แปลงนะครับแปลง ไฟ เอ ซี นะครับให้เป็นไฟ ดี ซี นะครับเพื่อจะเอาไปเลี้ยงในภาคจ่ายไฟนะครับแปลงไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นกระแสไฟฟ้าตรงนะครับ โดย มีจะมีหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง ที่ใช้เป็น สิบสอง ศูนย์ สิบสองครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสองครับสิบสอง ศูนย์ สิบสอง แล้วก็ ออกมานะครับออกออกผ่าน bridge rectifier จะเป็นสิบห้าโวลต์ นะครับสิบห้า ศูนย์ สิบห้าโวลต์ ดี ซี นะครับ ตามวงจรที่ออกแบบไว้นะครับ ออกแบบตรงนี้ฮะ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง แล้วแปลงออกมาสิบสอง ศูนย์ สิบสองเป็นไฟ เอ ซี นะครับ แล้วแปลงออกมาเป็นไฟ ดี ซี เนี่ย ทำไมถึงเป็นสิบห้าโวลต์ ดี ซี ก็เพราะว่า สิบสองโวลต์ เอ ซี ใช่ไหม สิบสองโวลต์คูณด้วย รูทสองครับ มันก็จะมาเป็นสิบห้าโวลต์ เป็น ดี ซี ครับ ลองไปคูณดูนะฮะ อะไรก็ตามเอาไปคูณรูทสอง นะครับถ้าสิบห้าโวลต์ก็สิบห้าคูณรูทสอง ถ้าหม้อแปลงสิบแปดโวลต์ก็สิบแปดคูณรูทสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็ตามนั้นไฟจะออกมาตามนั้นเป๊ะๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสิบสอง ศูนย์ สิบสองจึงเอาสิบสองมาคูณกับรูทสอง จะได้ประมาณสิบห้าโวลต์นะครับ อุปกรณ์ก็มี หนึ่งหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงแบบแกน E แกน I นะครับ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง แล้วก็ capacitor นะครับ ค่า ค่าประมาณ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดขึ้นไปนะครับจะจะดีที่สุด ผมใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน ไมโครฟารัดแต่ว่ายี่สิบห้าโวลต์ ครับยี่สิบห้าโวลต์สองตัว แล้วก็ไดโอด bridge ฮะนี่ไดโอด bridge ผมใช้ไดโอด bridge ตัวนี้ ก็ ไดโอด bridge ก็จะมีไฟ เอ ซี ไฟ เอ ซี จากหม้อแปลงตัวเข้า ตัวกลางสองตัวนี้นะฮะ แล้วไฟลบตัวนี้ก็เอาไปต่อเข้ากับ capacitor ของไฟลบนะครับ ไฟบวกก็จะมาต่อขั้วบวกของ capacitor นะครับ ขั้วบวกของ capacitor ตรงนี้ฮะ ถ้าไม่ขีดแบบนี้แสดงว่า capacitor คือขั้วลบนี่คือขั้วบวกครับ ฉะนั้นผมจะจึงต้องต่อตามวงจรนะครับ ต่อตามวงจร ขั้วบวกของไดโอด เนี่ยขั้วบวกของไดโอดนี่ฮะ บวกบวกของไดโอดเส้นนี้ต่อเข้ากับ ขั้วบวกของ capacitor ฝั่งนี้นะฮะ แล้ว แล้วอ่าขั้วลบขั้วลบของไดโอดนี่ขั้วลบไดโอด ก็ไปต่อเข้ากับขั้วลบของ C ตัวนี้ตรงนี้ ส่วนสองตัวนี้ให้ต่อเข้าหากันครับบวกลบ ห้ามต่อลบกับลบไม่ใช่นะครับต้องเป็นบวกลบนะครับเห็นไหม บวกลบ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 ครับบวกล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 บครับ ฉะนั้นสายตัวนี้ สายกาวของหม้อแปลงจะต่อเข้ากับตัวนี้ นี่ตัวนี้แล้วก็ออกไปเป็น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 ตัวนี้ เป็นตัวนี้ ครับตรงนี้จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เริ่มต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ capacitor นะครับแล้วก็พวกเสริมก็จะมีท่อหดนะครับ มีคีมมีหัวแรงแล้วก็มี มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เริ่มต่อกันเลยนะครับ ตัด ตัดอันนี้ก่อน เพื่อการช็อตนะครับ แล้วก็ปัดจีลงไป ใส่ขั้วไหนก็ได้ของ เอ ซี ของไดโอด ตะกั่วเดี๋ยวเดี๋ยวตะกั่วแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ก็มาต่อที่นี้ ต่อจาก เอ ซี ฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอ ซี ไม่มีไฟบวกไฟลบนะครับ นะ ผมก็ต่อเสร็จแล้วตัวนี้ เอ ซี ทีนี้ก็ต่อออกไปข้างนอก ออกไปใส่กับ ขั้วบวกนะครับขั้วบวกหาขั้วบวกขั้วบวกอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ ขั้วบวก ก็ลบ แต่เมื่อขาไม่ถึง ต้องโยงสายครับ ขั้วบวกครับ บวกลบ บวกลบนะครับบวกลบ บวกลบเห็นไหมฮะ บวกลบบวกลบครับ ขั้วบวกเข้ามาต่อจากขั้วบวกกันเลยครับ นี่ได้ขั้วบวก เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว บวกก็ใส่ขั้วบวกของไดโอด ลบก็ใส่ขั้วลบของไดโอดนะครับ ต่อไป ตรงนี้จะเป็นกาว ใส่กาวเส้นนี้ฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ ต่อสายออกมาสามสาย อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ไฟบวก นี่ขั้วบวก ต่อไปขั้วลบ ต่อไปใส่กาวนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เหลือแต่ มาทำการ วัดวัดดูว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นทำทำทำการวัดนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จแล้วทำการวัดผมก็เสียปลั๊กครับเสียปลั๊กที่ต่อเข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่หม้อแปลงนะครับเสียปลั๊กไว้แล้วนะครับ การตรวจสอบนะครับ ก็หมุนมิเตอร์ไปที่สเกลห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะฮะ ก็ทำการวัดนะครับ แดงใส่ขั้วบวก นะครับแล้วก็ขั้วลบใส่ มันจะคือประมาณนะฮะ สิบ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 ห้าโวลต์สิบหกโวลต์ ครับฝั่งนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับต้องวัดดังนี้ ต้องได้เท่ากันนะครับ ถ้าได้ขนาดนี้แล้วแสดงว่าต่อถูกต้องนะครับ แสดงว่าเราได้ไฟ สิบแปด ศูนย์ สิบแปด หรือ สิบห้า ศูนย์ สิบห้า โวลต์ ดี ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เรา ทดลองเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับเมื่อได้ไฟออกมาแล้วเมื่อเราถอดปลั๊กนะครับกระแสจะยังจะยังคงค้างอยู่ใน C เนี้ย เพราะว่ามันยังไม่มีโหลดนะครับผมก็เลยจะคลายประจุด้วยการ มีหลายแบบบางคนก็เอา หลอดตรงกาหลอดไฟ ในการ ในการคลายประจุหรือบางคนก็เอา อากระเบื้อง มาแตะมาช็อตกันนะครับมารัดวงจรกันให้มันหมด แต่ผมอ พอดีไฟมันแค่นี้ผมเลยอยากจะเอามาลองกับ ดอกลำโพงอยู่ นะครับลองลำโพงผมแปดนิ้ว นะครับ ถ้ามันให้มันคลายประจุนะครับก็ทำการคลายประจุ ประมาณนี้นะฮะแค่นี้นะครับ ก็จะเริ่มหมดแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นภาคจ่ายไฟที่ไฟสูงกว่านี้ ห้ามเอาลำโพงเด็ดขาดนะครับ แต่ผมไฟมันแค่นี้ลำโพงมันมันรับได้นะครับ ก็มาเช็คอีกทีว่ามันใช้ได้ไหม ยังคงเหลือหรือเปล่า ทำจนกว่ามิเตอร์ห้ามขึ้นนะครับ หมดแล้ว นะครับใช้ว่าสำเร็จนะครับในการ ทำวงจร ง่ายๆมากนะครับ แปลงไฟ เอ ซี ให้เป็นไฟ ดี ซี โดยใช้หม้อแปลงและก็ไดโอด ตัวนี้จะเอาไปทำภาคจ่ายไฟอะไรก็ได้ครับ เครื่องเสียงอะไรก็ได้ tone control เขาใช้หลักการเดียวกันนะครับ แค่นี้นะครับ